ท่านอาจารย์ครับพูดถึงคำว่ากรรมฐานดิฉันติดใจนิดนึงถ้าบอกว่ามีอยู่ที่พระศาสดาได้ตรัสไว้แต่ว่าจะไม่ได้หมายความถึงของสมถะวิปัสสนา
อ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ
นะคะ แต่เป็นการงานอย่างอื่นการงานทางโลกนะคะ
อือฮึ ใช่ใช่
อ๋อดิฉันยังเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยสามารถที่จะอนุมานเข้าไปว่าเป็นกรรม เป็นฐานของการปฏิบัติอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อ่าฮะ
ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ เอ่อมันจะว่าได้ก็ได้แต่ในเมื่อผู้เจ้าไม่ได้เอามาผสมกันอย่างนี้แล้ว
อ๋อค่ะ
เราก็จะไม่ผสม เพราะฉะนั้นถ้าเรา คีย์คำว่าวิปัสสนากรรมฐาน จะหาไม่เจอในพุทธวจนะ นะ
อืมค่ะ
ตัวคำว่ากรรมฐานจะถูกแยกออกไปอีกพระสูตรหนึ่งเดี่ยวๆต่างหาก นะดูก่อนมานพฐานะแห่งการงานมีกิจมากมีความต้องการมากมี อธิกรณ์มากมีกิจมากนะอ่า ก็เป็นเรื่องของการค้าการขายการขายการงานของฆราวาสเป็นการสอนฆราวาส
อืม
นะสอนมานพ
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มาพูดว่าเอ๊ะถ้าเธอภาวนานะมรรคแปดเธอต้องมีไม่เคยมีคำว่ากรรมฐานมาอยู่ในระบบของการพูดเรื่องการภาวนาของพระเจ้า นี่ไง
อ๋อเท่ากับว่าที่พบท่านตรัสสอนและมีการทรงจำกันเอาไว้ถ่ายทอดกันมาเนี่ยเป็นเพียงแค่ตรัสกรรมฐานเกี่ยวกับเรื่องของ
อือฮึ
งานทางโลก
งานทางโลก
นะคะ
อือฮึ
ก็จึงไม่ควรเอามาใช้ให้ให้มันสับสนคลาดเคลื่อน
สับสนใช่
แล้วก็เป็นสิ่งที่พระศาสดาได้ตรัสห้ามเอาไว้แล้วด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
อืม
ที่บอกว่าดิฉันคุยกับ พี่แจ่มมาก่อนนะคะรู้สึกว่าพูดอยู่คำหนึ่งดิฉันลุ้นให้ถามเนี่ยแล้วก็ไม่ถาม
อ่าฮะ
คือบอกว่ามีเพื่อนว่าบอกว่าถ้านั่งดูลมหายใจอย่างเดียว
อืม
จะเป็นสมถะไม่เป็นวิปัสสนาแล้วยังไงนะคะช่วยถามต่อดิฉันชอบคำนี้
บอกว่า พี่ระวังเหอะจะเป็นตายไปก็จะไปเกิดเป็นพรหมลูกฟักนั่งนิ่งๆไม่มีอะไรเลย
ดิฉันอยากรู้จักพรหมลูกฟักค่ะท่านคะ
พรหมลูกฟักนี่ก็ ดูไม่มีในพุทธวจนะนะเพราะนั้นพระเจ้าจะชี้เรื่องพรหมเนี่ยก็จะชี้ชื่อไปเลยนะอ่าพรหมกายิกานังเทวานังอาภัสรพรหมอภิภูปรพรหมอย่างนี้จะชี้ชื่อไปเลยพรหมประเภทใด ได้อากาสานัญจายนะเป็นพรหมประเภทนี้ได้วิญญาณัญจายนะสมาธิขั้นนี้เป็นพรหมอย่างนี้นะอ่าเพราะฉะนั้นจะระบุชื่อหมดไม่มีลูกฟักอะไรอย่างนี้ไม่มีนะอันนั้นคือคือคำพูดเราเองนะ
เชิญคุณนาค่ะ
ตาพรหมเจ้าค่ะ
อะไรนะ
อสัญญสัตตาพรหมเจ้าค่ะ
อันนี้ต้องไปสแกนดูนะต้องสะกดแล้วก็สแกนด้วยโปรแกรมนี้ดูเพราะว่าชื่อเนี่ยในพุทธวจนะเนี่ยมีเยอะนะอาตมาก็จำไม่ได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคำอะไรที่แปลกๆหูเราไม่เคยได้ยินเราจะต้องสแกนตัวนี้ก่อนนะ อ่าฮะอืมอืม
อ๋อ
นะฮะเพราะนั้นต้องต้องสแกนตรวจดูก่อนว่ามีคำคำนี้ในพุทธวจนะหรือไม่นะ
นะคะ ก็แปลว่าดิฉันไม่จำเป็นต้องรู้เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่สอน
นะฮะ
<laughs> ถ้า พรหมลูกฟักแต่ว่าที่แน่ๆท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ชมรายการนี้อยู่ก็คงจะมีโอกาสนั่ง ดูลมหายใจอย่างที่ท่านสอน
อ่าฮะอ่า อ่าฮะ
ตั้งแต่ต้นเหมือนกันนะคะ
อ่าฮะ
แล้วท่านก็บอกว่า พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าการนั่งดูลมหายใจแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยหลุดพ้นได้เลย
อือฮึ หลุดพ้นได้แล้วนะ
ค่ะหลุดพ้นยังไงคะเผื่อท่านที่อยู่ทางบ้านอาจจะยังไม่กระจ่างอ่ะก็จะได้มีกำลังใจอ่ะท่านคะ
ก็คือหลุดพ้นจะเห็นธรรมชาติของจิต ขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเราจะเห็นว่าจิตเนี่ยไม่ได้อยู่กับลมตลอด ขณะที่จิตไม่ได้อยู่กับลมเนี่ยจิตจะไปรับรู้ธรรมชาติอื่น ไปรับรู้ธรรมชาตินั้นธรรมชาตินี้เรื่อยๆนั้นจิตของผู้เจ้าก็เหมือนกัน เหมือนกับเรา เรานั่งรำคาญแต่ผู้เจ้าได้ปัญญา ได้ปัญญายังไงผู้เจ้าจะรู้ว่าจิตไม่อยู่กับที่ จิตมีการเปลี่ยนแปลง ก็บัญญัติว่าจิตเนี่ยเป็นอนิจจังเห็นนะ อุปมาเสร็จเปรียบเหมือนวานอน เที่ยวไปในป่าจับกิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้เกาะกิ่งอื่นไปเรื่อยๆเห็นนะ
อืม
บัญญัติออกมาได้เยอะแยะเพราะการเคลื่อนไปของจิตของจิตของจิตเรื่อยๆโยมนั่งห้าปีสิบปีเอ๊ะจิตเคลื่อนตลอดเลย โยมรำคาญแต่ผู้เจ้าได้ปัญญา บัญญัติธรรมชาติของจิตออกมา
อืม
และมันเคลื่อนไปในอะไรบ้างผู้เจ้าได้ปัญญาอีกผู้เจ้าสังเกตมันไปไหนเดี๋ยวไปคิดอดีตอ่าสัญญาขันธ์ผู้เจ้าให้ชื่อละ เคลื่อนไปในอนาคตโอ้สังขารขันธ์เคลื่อนไปในสุขทุกข์อ้อเวทนาขันธ์ กลับมาที่ลมหายใจอ้อรูปขันธ์วนอยู่ในสี่ธาตุนี้ ผู้เจ้าบัญญัติวิญญาณฐิติ ว่านี่คือฐานที่ตั้งของวิญญาณ เวลาวิญญาณจะออกไปรู้จะรู้แค่สี่ธรรมธาตุนี้เท่านั้นเห็นนะ ดูสิ ผู้เจ้ามาเรียนรู้กระบวนการทำงานของจิตแค่เนี้ยบัญญัติออกมาเป็นพระสูตรเยอะแยะไปหมดเลยเห็นนะ และผู้เจ้ายังบอกอีกว่า โสดาบันจะรู้ว่าวิญญาณวนอยู่ในสี่ธรรมธาตุนี้ไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้เห็นนะ บัญญัติถึงขนาดความเป็นอริยบุคคลขั้นต้นจะเห็นอย่างนี้ และเรียกว่าเป็นอสาธารณญาณโอ้โหบัญญัติแตกลูกไปเห็นไหม
ค่ะ
ญาณที่ไม่มีในบุคคลทั่วไป แต่เรานั่งรำคาญอย่างเดียว <laughs> เสียท่าเลยใช่ไหมอ่าต้องเป็นมุมปัญญาต้องพิจารณาด้านปัญญาให้ได้เข้าใจไหมอืม
คือเข้าใจว่าอาจจะไม่ใช่นั่งรำคาญแล้วนะคะแต่เหมือนกับเอ๊ะเราไม่มีปัญญาหรือเปล่าทำไมเรานั่งไปแล้วจิตโน้นจิตนี้เข้ามาให้วุ่นวายไปหมดเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่จะคิดอย่างนี้นะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เหมือนกับบอกว่ายิ่งนั่งมันยิ่งวุ่นนะ
อ่าฮะ
ค่ะ ยิ่งนั่งรู้สึกยิ่งมาบ่อยอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรคะท่าน
อืม ก็เป็นทุกคนเพราะนั้นหน้าที่เราทำแค่นี้ ละนันทิคือความเพลิน และตั้งจิตอยู่กับกายแค่นี้เอง นั้นขณะที่เรายังนั่งไม่ชำนาญหรือว่านั่งไม่นานยังควบคุมจิตไม่ได้ดี เป็นธรรมชาติธรรมดาเลยที่ อายตนะทั้งหกเนี่ยมันจะฉุดเราไป พุทธเจ้าจึงอุปมาเปรียบเหมือนว่า เธอเนี่ยจับสัตว์หกชนิดมาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง นะ เมื่อเอามาผูกแล้วกับเสาเขื่อนเสาหลัก นะพอปล่อยแล้ว มันก็จะยื้อยุดฉุดกันไปเข้าที่อยู่อาศัยหรือที่หากินของตน งูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นอากาศนะสุนัขจะเข้าบ้าน สุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงจะไปป่านี่หกตัว นะ เพราะนั้น พระเจ้าบอกว่า ในคราใดที่ สัตว์หกชนิดนี้ มันหมดแรง ในครานั้น มันก็จะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก นะฉันใดก็ฉันนั้น กายของเธอนี่แหละคือเสาเขื่อนเสาหลักที่พระองค์เรียกว่ากายคตาสติ เธอต้องเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายซึ่งเปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลักของจิต พระองค์จึงบอกกายนี้ นะพระองค์เปรียบเทียบว่าเป็นกายคตาสติ นะคือเสาเขื่อนเสาหลักของจิต นะ นั้นก็เป็นธรรมดาเลยที่ เมื่อเราเนี่ยเอาจิตมาผูกกับกายแล้วเนี่ยเอาละทีนี้แหละ มันจะฉุดแล้วนะ พุทธเจ้าบอกว่าตาจะฉุดเอาภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยงหูจะฉุดเอาภิกษุไปหาเสียงที่น่าฟังเสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยงนะพอเรานั่งสมาธิมีใครเปิดเพลงเพราะๆเราก็เงี่ยหูลงฟัง <laughs> เพลินใช่ไหมแต่เวลาหมาเห่าแม้รำคาญไอ้หมาบ้านนี้เห่าไม่เลิกสักทีใช่ไหมอาตมาเจอโยมอยู่คนเขามีเวรมีกรรมกับเสียงหมานี่มากเวลาเขานั่งสมาธิทีไรหมามันต้องเห่าทุกทีเลย
อื ม
<laughs> นะเราจะรำคาญ หรือว่าธรรมารมณ์ก็จะฉุดเอาเราไปหาธรรมารมณ์ที่น่าพอใจใช่ไหมอ่านั้นเรานึกเรื่องอะไรไม่ดีขึ้นมาก็นั่งร้องไห้อยู่คนเดียวใช่ไหมนึกเรื่องดีขึ้นมาขำในสมาธิอีกอย่างนี้นะอ่า
มีขำในสมาธิ
เห็นนะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ นะเราก็ต้องกลับมารู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้ว เจ้าสัตว์ทั้งหลายที่ไปเปรียบอายตนะทั้งหลาย
อืม
เมื่อหมดแรงใช่ไหมคะถูกดึงจนหมดแรงก็จะมานอนเจ้า
เมื่อหมดแรง ใช่
พอดีท่านไปยกพระสูตรที่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบกับว่าจิตเหมือนลิง
อืม ใช่
ใช่ไหมคะเกาะกิ่งโน้นกิ่งนี้ดิฉันนึกภาพไม่ออกเลยค่ะว่าเวลาลิงนอนเจ้านี่เป็นลักษณะไหน
อ๋อ <laughs>
นะคะ
ถ้าลิงมันหมดแรงมันคงจะมา หลับเหมือนกันนะ
ท่านอาจารย์คะเมื่อท่านอาจารย์พูดมาถึงกรณีตัวอย่างว่าบางคน ที่บอกว่าไม่รู้ไปทำอะไรกับสุนัขใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
พอนั่งสมาธิปุ๊บจะต้องได้ยินเสียงสุนัขเห่าเนี่ย ทำให้นึกไปถึงบางเรื่องบางคนเนี่ยเขามีความเชื่อว่าเอ๊ะอย่างนี้มันอาจจะเคยเกิดขึ้นกับเราในอดีตหรือเปล่าเราคงไปทำเวรทำกรรมให้กับสุนัขสมมุตินะคะ
อือฮึ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องพวกนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมคะ
ก็เกิดขึ้นได้อยู่ เป็นเรื่องของเหตุปัจจัยก็ได้เป็นเรื่องของเวรกรรมที่เคยทำมาด้วยก็ได้ ซึ่งกรณีของการได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจเนี่ยผู้เจ้าบอกนี่เป็นวิบากของผู้ที่ชอบกล่าวคำหยาบ อ่า วิบากอย่างเบาของผู้เป็นมนุษย์นะที่กล่าวคำหยาบก็คือจะได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจอยู่เรื่อยๆนะ
นะคะพอดีมี พุทธวจนะอยู่บทหนึ่งอะค่ะ
อือฮึ
บอกว่าสุขทุกข์ที่เราได้ประสบมาแล้วทุกๆรูปแบบอันนี้เป็นหัวข้อ
อ่าฮะ
ที่สรุปเอาไว้นะคะ ดิฉันอ่านแล้วก็มีความรู้สึกว่าน่าสนใจมากเลยอยากที่จะให้ท่านได้ช่วยเปิดธรรมเผื่อว่า ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็จะได้มีความรู้ที่บอกว่าเราเนี่ยเคยเสวยสุขเสวยทุกข์ แบบที่เราเป็นอยู่ขณะนี้เนี่ยมาก่อนหน้านี้เหรอคะ
อ่าฮะอ่าฮะใช่ หมายถึงตัดเกี่ยวกับเรื่องสังสารวัฏอันยาวไกลหรือเปล่า
เนี่ยค่ะที่บอกว่า
นะ
คงจะใช่นะคะคำว่าสงสารนี่คือสังสารวัฏหรือเปล่าคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้
อืม
เนี่ยค่ะแล้วบอกว่า เธอทั้งหลายเห็นทุคตะบุรุษผู้มีมือและเท้าไม่สมประกอบหรือเห็นบุรุษ บุคคลผู้เพียบพร้อมด้วยความสุขมีบริวารคอยรับใช้
อ๋อใช่ใช่ใช่
พึงลงสันนิษฐานว่าบุคคลนี้ทั้งหลายเคยเสวยสุขหรือเสวยทุกข์
อืม ใช่อันนี้เขาตัดมานิดหนึ่ง
อ๋อค่ะ
จริงๆพระสูตรเต็มๆตรงนี้ก็คือ พระเจ้าอธิบายในเรื่องของ <coughs> ความยาวนานของคำว่ากัป กัปหนึ่งเนี่ยมันยาวนานมาก นะ ความยาวนานของกัปกัปหนึ่งเนี่ยพระเจ้าอุปมาด้วยอะไรอ่ะ ด้วยภูเขาหินแท่งทึบบ้างนะว่า ยาวสิบหกกิโลกว้างสิบหกกิโลคือโยชน์หนึ่งสูงหนึ่งโยชน์กว้างโยชน์ยาวโยชน์ ร้อยปีบุรุษเอาผ้ามาลูบทีหนึ่ง อีกร้อยปีเอามาลูบทีหนึ่ง ทำอย่างเนี้ย จนกระทั่งภูเขาหินสึกไปราบเรียบ ยังไม่ถึงกัปเลยนะเนี่ย นะ ยาวนานมาก และพระองค์บอกว่าเราเนี่ยมิได้เกิดมาเพียงแค่กัปเดียว ร้อยกัปพันกัปหมื่นกัปหรือแสนกัปเกิดมามากกว่านั้นอีกนานนัก นะอ่า พระองค์บอกน้ำตาที่เธอเคยร้องไห้เนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เลือดที่เคยไหลออกจากคอเธอก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เลือดไหลออกจากคอเพราะอะไรเพราะเธอเคยเกิดเป็นแพะไก่ไก่สุกรช้างโคมาลาแล้วถูกเขาฆ่าตัดคอทิ้ง <coughs> นะ คิดดูว่าเราเนี่ยถูกตัดคอมาแล้วกี่รอบ จนกระทั่งเลือดเนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็อีกอุปมาหนึ่งก็คือตรงนี้ว่าถ้าเคยเห็นคนพิการเนี่ยนะง่อยเปี้ยเสียขาเนี่ยก็ให้รู้เถิดว่าเธอก็เคยเกิดเป็นอย่างนี้มาแล้วตลอดกาลนาน นะ หรือเคยเห็นคนร่ำรวยมั่งมีสีสุขเนี่ยก็ให้รู้เถิดว่าเธอก็เคยรวยมาแล้วตลอดกาลนานเหมือนกัน นะ
ค่ะ
เพราะนั้นไม่ต้องไปดูถูกเขาไม่ต้องไปอิจฉาเขาเราเคยเป็นมาหมดแล้วนะ <laughs> อย่างนี้
ท่านอาจารย์คะเท่ากับว่า กัปเนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่ไม่รู้จะนับยังไงเลยสิคะ
ใช่
เพราะว่าที่บอกว่าเอาผ้ามาลูบใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ลูบนี่ร้อยปีลูบครั้งอะ
ร้อยปีลูกครั้งด้วย นะ
ลูบ ลูบไป เท่าไหร่ก็ไม่ยอมหมดอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่ารูปรูปทั้งผืนภูเขาเนี่ย นะ
ค่ะ
ที่ยาวหนึ่งโยชน์กว้างหนึ่งโยชน์สูงหนึ่งโยชน์เนี่ย ร้อยปีลูบทีหนึ่งมันก็สึกไปหน่อยหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนกับน้ำซ้อหินน่ะ
ค่ะ
ซ้อไปเรื่อยซ้อไปเรื่อยใช่ไหมมันก็หลุดไปทีละอนูสองอนูแต่นี่ใช้ผ้าแทน นะเหมือนกับลมพัดซ้อหินเหมือนกันหินบางก้อนเนี่ยถูกทรายหรือฝุ่นของอากาศกัดเซาะหรือว่าถูกน้ำกัดเซาะนี่ใช้ผ้าลูบ
เท่ากับว่าระยะเวลาหนึ่งกัปคือระยะเวลาที่ หินแท่งนั้นถูกลูบจนหมดคือหนึ่งกัป
ราบราบเรียบ
อ๋อ
เสมอพื้น
งั้นเราก็ไม่ต้องไปคูณให้เสียเวลาเอาเป็นว่ามันยาวเหลือเกิน
อ่าฮะ
ยาวพอที่ถ้าฟังพระพุทธองค์ตรัสนี่ก็คือว่าเราเป็นทุกอย่างเลยเหรอคะ
เราเป็นทุกอย่างเลยเคยเป็นมาสารพัดอย่าง
ค่ะ
นะ
บางอย่างก็น่าจะดีนะคะรู้สึกว่ามันไม่เคยคิดว่าชาตินี้เราจะเป็นได้อะไร
อือฮึ อือฮึ
เข้าใจค่ะแต่ว่าดิฉันสงสัยตรงนี้มากกว่าว่าพระพุทธองค์ตรัสเรื่องนี้ด้วยวัตถุประสงค์อะไรคะ
ด้วยวัตถุประสงค์เพื่อให้เห็นว่า อย่าไปมัว รู้เลยว่าอดีตมันเป็นยังไงนะอนาคตอะไรมันเป็นยังไงอยู่กับปัจจุบัน หรือนัยยะที่พระองค์ให้ให้รู้ว่าสังสารวัฏการเกิดแก่เจ็บตายของเราโอ้โหมันเป็นมาแล้วเนิ่นนานมากนะ พระองค์มีในพระสูตรเรื่องเดียวกันนี้อีกว่าเธอเคยเกิดเป็นพี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชายเคยเกิดเป็นพ่อเป็นแม่ผู้หญิงผู้ชายเคยเกิดเป็นมาหมดแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเพื่อให้เราเนี่ยเกิดความเบื่อหน่าย ในสังสารวัฏ เพื่อต้องการให้ออกจากระบบสังสารวัฏนี้มาสู่มรรคผลนิพพานคือความไม่ตายหยุดการเวียนว่ายตายเกิดหยุดแก่เจ็บตายอย่างนี้นะ
ในระหว่างการปฏิบัติเพื่อนำพาตัวเราเองไปสู่การหลุดพ้นเนี่ยนะคะมันจะทำให้เรา คือบางคนฟังอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่า ก็พระพุทธเจ้าพูดนะแต่ว่าเราคิดไปไม่ถึงเพราะว่าเราก็ยังอยู่ในชีวิตเดียวชีวิตนี้ที่เรารับรู้ได้
อือฮึ อ่าฮะ
ใช่ไหมคะ ระหว่างการปฏิบัติเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราเข้าถึงได้ไหมคะแล้วเกิดความเชื่อว่าเออจริงๆนะ
อือฮึ
เราคงจะมีการเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างนี้จริงๆค่ะ
ก็ เราไม่ต้องคิดอดีตไม่ต้องคิดอนาคตก็ได้ ถ้าเราไม่กังวลตรงนั้นไม่สนใจตรงนั้นเพราะเราไม่รู้ไม่เห็นเราสนใจแค่ปัจจุบันนี้ก็ยังได้ <coughs> ว่าปัจจุบันเนี่ย เรามีทุกขเวทนาจากการแก่เจ็บตายไหม เราไม่สบาย จิตเบิกบานสดใสไหมไม่สดใสไม่เบิกบานเลยนะ ถามคนเป็นมะเร็งสิ สดใสเบิกบานไหมถามคนพิการสิแขนขาดขาขาดเศร้าหมองใช่ไหม เพราะนั้นสิ่งนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดกับเราแต่อะไรจะประกันเราว่าณวันหนึ่งเราจะไม่พิการณวันหนึ่งเราจะไม่ป่วย นะณวันหนึ่งเราจะไม่ให้ สายยางนะช่วย หายใจหรือว่าเจาะผ่าโน่นผ่านี่มันไม่มีอะไรประกันได้เลยนะ พระเจ้าจึง ให้เราเนี่ยเบื่อหน่าย นะ รูปขันธ์อันเป็นปัจจุบัน และขันธ์ทั้งห้าคือสุขทุกข์ความจำความคิดปรุงแต่ง วิญญาณความรู้แจ้งให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเธอยังยึดอยู่นะ เธอก็จะมาวนเวียนในอัตภาพเหล่านี้ไปเรื่อยๆ นะเพราะนั้นให้เธอเนี่ยออกจากสังสารวัฏนี้ดีกว่า นะ เข้ามรรคผลนิพพาน จะทำให้ไม่มีการตายอีกต่อไป เป็นสภาวะธรรมชาติที่มีอยู่เป็นอยู่ รู้ทุกเรื่องนะแต่ไม่เกิดไม่ดับ พระเจ้าบอกว่าณอุปาโทปัญญายติสภาวะนั้นไม่ปรากฏมีการเกิด นวโยปัญญายติไม่ปรากฏการเสื่อมณทิตตสารยตตังปัญญายติเมื่อภาวะที่มันมีอยู่ตั้งอยู่เนี่ย มันไม่มีภาวะอื่นปรากฏ นะ คือมันเป็นอยู่ของมันตลอดกาลไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย
ค่ะ เท่ากับว่าถ้า ยังไม่รู้ไม่สามารถทำใจให้เชื่อได้ว่ามันมีชีวิตที่ผ่านมาหรือไม่ก็ไม่ต้องไปสนใจ
อือฮึ อ่าฮะ
ให้ใคร่ครวญดู
ในปัจจุบันแทน
ว่าปัจจุบันเนี้ยมัน มันน่าที่จะ เกิดมาเป็นลักษณะนี้อีกหรือเปล่าอย่างนั้นวะคะ
ใช่ใช่
นะคะโดยให้ดูที่ทุกข์ใช่ไหมคะ
ใช่
ถึงจะทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นได้
ใช่
แล้วก็มุ่งหน้าปฏิบัติต่อไปจะพบสภาวะที่ท่านบอกว่าไม่มีการเกิด
ใช่ ไม่เสื่อม
ไม่มีการดับไม่เสื่อม
นะและไม่ดับ นะ
ค่ะ
เหมือนกับพระองค์สอนกับคามินิ บอกคามินิ อดีตก็ยกไว้ก่อนอนาคตก็ยังไม่ต้องพูดถึงเอาในปัจจุบันนี้ดีกว่า บอกมีไหม ที่เช่นว่าคนในเมืองสาวัตถีเนี่ย ตายไป แล้วเธอมีความทุกข์แก่เจ็บตายแล้วมีความทุกข์คามินิบอกมี แล้วมีไหมคนในเมืองนั้นเนี่ยนะแก่เจ็บตายแล้วเธอไม่ทุกข์ก็บอกว่ามี อะไรเป็นเหตุให้คนตายเหมือนกันหรือเจ็บเหมือนกันแล้วเธอทุกข์แล้วอีกคนเธอไม่ทุกข์ใช่ไหม คามินิก็เลยบอกเพราะความผูกพันของตัวเองเพราะอุปทานความยึดมั่นเพราะฉันทะฉันทราคะความพอใจของข้าพระองค์มีอยู่ในคนคนนั้น ใช่ไหมพระเจ้าบอกใช่ พระเจ้าก็เลยบอกว่า ฉันทะเนี่ยเป็นมูลเหตุของความทุกข์ ทุกข์ใดๆในโลกนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคต ทุกข์เหล่านั้นทั้งหมดมีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ นะ นั้นพระเจ้าเนี่ยให้พิจารณาลงในปัจจุบัน เมื่อพิจารณาว่าปัจจุบันเนี่ยความทุกข์มันเกิดขึ้นเพราะฉันทะเป็นมูลฉันทะเป็นเหตุพระเจ้าบอกให้เธอคามินิเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ในนัยยะอดีตและนัยยะอนาคตอดีตอนาคตก็จะเหมือนปัจจุบันอย่างนี้เหมือนกัน นะ นี่เป็นวิธีที่พระเจ้าอธิบายว่า ไม่ต้องไปยุ่งอดีตอนาคตมามองปัจจุบันกันอย่างเดียวก็ได้ นะ
อ๋อค่ะ คือ เท่ากับว่า ให้ให้เอาเรื่องฉันทะนี่ไปจับอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ไปจับไปในอนาคตด้วย
ใช่ ใช่
ว่าถ้าเกิดมีอนาคตอยู่ข้างหน้าแล้วเราไปมีฉันทะเราจะมีความทุกข์อีกหรือไม่
ใช่ ใช่มันก็จะทุกข์เหมือนกัน
โดยจินตนาการจากปัจจุบันนี้ไป
จากปัจจุบันถ้าปัจจุบันเนี่ยเราทุกข์เพราะการมีฉันทะอนาคตถ้าเรามีฉันทะเราก็จะทุกข์อย่างนี้เหมือนกัน
อืมค่ะ
และอดีตก็เช่นเดียวกัน
บางคนบอกว่าถ้าฉันทะกับสบอารมณ์คล้ายๆกันเนี่ย สบอารมณ์มีความสุขแต่ว่า
อืม
ไม่สบอารมณ์ไม่มีความสุขสิคะท่านไม่
อ่าฮะ
คือหมายความว่า ถ้าสบอารมณ์แล้วไม่มีความทุกข์
อืม
แต่ว่าฉันทะกับความพอใจและความไม่พอใจ
อืม
นำความทุกข์มาให้ทั้งสองประการใช่ไหมคะ
ทั้งสองประการ ก็คือความไม่พอใจเนี่ย ก็พูดด้วยแทนด้วยฉันทะคำเดียวก็ได้
อืมค่ะ
ก็คือ พอใจที่จะไม่พอใจ นะอย่างนี้
<laughs> เดี๋ยวนะคะต้องขอเวลาคิดก่อน <laughs> พอใจที่จะไม่พอใจ
ก็เหมือนกับความอยากกับความไม่อยากอ่ะความไม่อยากพูดแทนด้วยความอยากตัวเดียวคืออยากที่จะไม่อยาก ก็เป็นความอยากแล้วนะ
ก็ก็เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์เหรอคะ
ก็เป็นต้นเหตุของทุกข์
เวลาอยากที่จะไม่อยากก็เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์
ใช่
พอใจที่จะไม่พอใจก็เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ แต่ดิฉันว่าดีเหมือนกันนะคะถ้าอาจารย์บอกแบบนี้ท่านผู้ชมก็มีการบ้านแล้วนะคะ ท่องไว้เลยเนี่ยพอใจที่จะไม่พอใจลองไปคิดนี่มันเป็นยังไง <laughs> อยากที่จะไม่อยากเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่า เอาเฉลยไปด้วยเดี๋ยวท่านจะสับสนกันใหญ่ก็คือ
อ่าฮะ
อยากที่จะไม่อยากคืออะไรคะท่านอาจารย์
ก็คือเราสามารถ แทนด้วยคำว่าความอยากตัวเดียว
ค่ะ
ก็คือตัณหาตัวเดียวเพราะฉะนั้นตัณหาเนี่ยจะพูดหนึ่งก็ได้คือความอยาก ตัวเดียวจบเลยหรือจะพูดกระจายเป็นสามก็คือกามตัณหาภวตัณหาแล้วก็วิภวตัณหา
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นอย่างความอยากตรงเนี้ย เวลาเราอยากได้อะไร นะนี่ก็คืออยากได้แต่เวลาเราไม่อยากได้อะไรนั่นก็คือคุณก็อยากอยากที่จะไม่อยากได้ตรงนี้ นะก็เป็นความอยากเหมือนกัน
อืม
เวลาคุณไม่อยากได้เนี่ยนั่นก็คือความอยากของคุณนั่นแหละคืออยากที่จะไม่อยาก
อืม ค่ะ
นะอ่า
งั้นงั้นก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะให้จำง่ายๆอย่าไปจำให้สับสน
อืม
จำแค่อยาก
ตัวเดียว
กับพอใจเป็นตัวที่ทำให้เกิดทุกข์อันนี้แค่นี้พอแล้ว
อ่าฮะ ใช่ แค่นี้ก็พอแล้ว
นะคะ